Making up for teenage crime.
สาวีดัสสวัสดี คนไทยทุกคนนะครับผม อยู่กับผมโปรเคป Channel นะครับผม วันนี้ผมมีเทคนิคนะ สำหรับคนทำ YouTube นะครับผม อ่า ว่าทำยังไงนะครับให้มีคนดูแบบ เพิ่มขึ้นนะ แบบ ติดตามกดไลค์นะ มันจะเพิ่มขึ้นจริงนะเนี่ย ใช้แอปนี้เลยนะ นี่นะ กดเข้ามา อ่ามันจะขึ้นอย่างนี้ ปุ๊บปุ๊บ มันจะให้ครูดูวิดีโอนะ เออ แล้วมันจะได้แบบเงินในแอปนี้นะ เงินในแอปนี้เอาไปทำอะไรได้อะ เดี๋ยวผมจะให้ แบบคุณผู้ชมลองโหลดแอปตัวนี้มานะ อ่ามันจะให้คุณ ดูวิดีโอนะครับผม แล้วก็ดูไปนะ อ่ะดูไป อ่า โอ้อะไรเนี่ย อ่ะมันนานนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันแบบเสร็จเลยนะ อ่า มันจะให้คุณดูวิดีโอหนึ่งนาทีนะครับผม อ่าแล้วมันจะขึ้นแบบนี้กดติดตามไปก่อนนะครับผม แล้วกดไลค์นะครับผม อาจจะยกเลิกทีหลังก็ได้นะครับ แล้วกด รีแอปนะครับผม รีแอป อ่า รีแอปตรงนี้นะเนี่ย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  return app กดไปปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับ เงินจะขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปแบบ สะสมเงินก่อนนะ เดี๋ยวแบบ เจอกันตอนเงินเยอะๆนะครับผม อ่ะ ครั้งที่สองนะครับ เหมือนเดิมครับ อ่า รีแอป อ่า ได้อีกสองร้อยนะ สองร้อยเจ็ดสิบนะ เอ้ย สี่ร้อยเจ็ดสิบนะ อ่า แล้วเราก็ เหมือนเดิมครับ ดูอีก ดูไปเรื่อยๆนะ ไป ขั้นต่ำนะครับผม ขั้นต่ำหกร้อยนะ อ่ะ คนนี้เขาดีดกีตาร์เพลงอะไร โอ้โห ไม่ใช่ภาษาไทยนะ เดี๋ยวเราตัดกันก่อน อ่า ครั้งที่สามเสร็จสิ้นนะครับผม อ่า กดติดตาม กดไลค์ครับ แล้วก็ return app อ่า ได้มาแล้วหกร้อยนะ ขั้นตอนต่อไปกดตรงรูปบ้านนี้ครับผม อ่า นี่นะครับผม จะเห็นว่าผมได้ทำไปแล้วสองคลิปนะ อ่า โฆษณา ปิดโฆษณาก่อน อ่า ให้กด อ่า ขั้นแรกนะครับผม อ่า เข้าไปใน YouTube นะ YouTube ของเราเลย อ่า เข้าไปที่ช่องของคุณนะครับผม อ่า นี่ผมเช็คยอดวิวแป๊บ จากคลิป คลิปเก่า อ๋อ หกสิบเจ็ด ครั้งนะครับ การดู เดี๋ยวเราลองมาดูอีกนะครับผมว่าหลังจากที่เราทำไปมันจะขึ้นเป็นเท่าไหร่นะ อ่า กดคำว่าแชร์นะครับ คัดลอกลิงก์ อ่า พอคัดลอกเสร็จแล้วครับ อ่า เข้าแอปเดิมนะครับ นี่ครับ ครับปุ๊บ อันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ กดรูปบวกตรงนี้นะ เนี่ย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  เออ กดไปเลย อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มซับตะไคร้นะครับผม เอาแบบวางไปแล้วก็วางที่เราก๊อปมานะ นี่ครับ อันนี้เพิ่มสิบซับตะไคร้นะครับผม แล้วก็อันนี้เพิ่มสิบไลค์ แล้วก็อันนี้เพิ่มสิบวิวนะครับ อ่า ใช้เงิน สามพัน นะ อ่า ลองเพิ่มแบบเยอะๆหน่อย อันนี้เพิ่ม หนึ่งพัน ซับตะไคร้นะครับ เออ แล้วก็นี่นะ จะหมดไป สามแสน นะครับผม เราจะได้มา หนึ่งพัน ซับ แล้วก็ หนึ่งพัน ไลค์ แล้วก็ หนึ่งพัน วิวนะ เออ แต่ผมไม่เอานะ มันเยอะ เราจะ แบบหนึ่ง อ่า อันนี้บวก อ่า ตรงนี้นะครับผม นะครับผม เพิ่มวิว ส่วนข้างล่างสุดนะครับ เพิ่มไลค์นะ ผมจะเพิ่มวิวนะ เออ กดเข้าไป เหมือนเดิมครับ กดเข้าไปที่เพิ่ม เพิ่มวิวนะนี่ อ่า วางที่เราก๊อปมาแล้วครับผม คัดลอกนั่นแหละ เออ แอดไป ฟึบ อ่า กดเลือกจำนวนครับ ผมจะเอาสิบวิวพอนะครับ อ่า หกร้อยนะครับผม จะเห็นว่าใช้แค่หกร้อยเนี่ย เออ ปึ๊บ สี่สิบห้า ลองปรับเปลี่ยนดูนะ โอเค เอาอันเดิมนะ แล้วก็อันนี้ หกสิบ โอเคครับ เรากดตรงนี้นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ครับ มันจะขึ้นว่าเราได้กี่วิวนะครับผม ตอนนี้ขึ้นว่า ศูนย์ทับสิบ วิวนะ อ่า คลิปนี้คุณเห็นไหมคลิปนี้ เราได้มาเกินนะครับ เราได้ ยี่สิบเอ็ด วิวนะครับผม ยี่สิบเอ็ด วิวทับ ทับอะไรเนี่ย เออ ทับสิบ วิวนะ เราใช้นี่เราได้ สิบ วิวนะ แต่เราได้เกินนะ เราได้ ยี่สิบเอ็ด วิว แอปนี้ดีจริงนะ อ่า หลักฐานนะ ดูหลักฐาน อ่าดูนะ นี่ครับดูนะครับหกสิบเจ็ดครั้งนะครับการดูเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่มันแบบ ทำงานเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม อ่าเราทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะนี่อ่ะเห็นไหมทิ้งไว้แป๊บเดียวได้มาสิบสามวิวอ่ะเออ เอาโฆษณา เออทั้งทั้งที่เราแบบลงทุนแค่สิบวิวอะเราได้มาสิบสามวิวอะเออคลิปนี้ยิ่งไปใหญ่อะ ลงทุนสิบวิวอะได้ยี่สิบเอ็ดวิวนะเออเนี่ยมันจะมีข้อความมาบอกนั่นเนี่ย เออถ้ามีข้อความมาเข้ามาดูนะ เราไปเช็คยอดวิวกันเลยนะครับผมจากอันเดิมนะหกสิบเจ็ดวิว ไป ไปดูกัน ว่ามันจะเป็นกี่วิวนะตอนนี้ นะอันนี้คลิปคนอื่น นะครับผม จากหกสิบเจ็ดนะครับ นี่แปดสิบสองครับโอ้โหขึ้นมานะครับผม เยอะมากครับ อ๋อ สำหรับวิธีการโหลดนะครับเข้ามาที่ Play Store นะครับผม แล้วพิมพ์คำว่า วาย ที อะไรเนี่ยเออ จำชื่อไม่ค่อยได้นะเลื่อนลงมานะครับผมอันนี้เลยนะ นี่ครับผม ซับสี่ซับนะครับผม ชื่อมันนะเออ ติดตั้งมาแล้วครับผมแล้วก็ใช้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ